หมากทุเรียนนี่นะครับ ถ้าหากว่ามันได้เหี่ยวแล้วเอาคืนยากครับ ถ้าขาดน้ำแล้วเหี่ยวแล้วเอาคืนยาก บอกตรงๆเลยครับ ถ้าถืกลวกแล้วเรียบร้อยครับ ปลูกทุเรียนในดินปนทราย ปลูกจั่งใดให้มันรอดครับ สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สุทธิชาติการ์เด้นนะครับ พี่น้องหลายคนบ่นว่าปลูกหมากทุเรียนในดินปนทรายซื้อมาเท่าไหร่ก็ตายเรียบนะครับ เมื่อนี้มีทางออกนะครับ มาเบิ่งปลูกอยู่ที่สวนนะครับ ว่ามันรอดได้จั่งใดนะครับ อันนี้ก็เป็นดินปนทรายคือกันครับพี่น้อง ปลูกมาแล้วมันรอดนะครับ ลักษณะที่มันรอดนั่นมันจะมีลักษณะที่แตกต่างจากการปลูกโดยทั่วไป ก็เลยนำมาให้พี่น้องได้เบิ่ง ถามว่าอยู่นี่ปลูกแล้วมันตายบ่ ตายคือกัน แต่ว่าลักษณะที่มันรอดนี่มันจะมีลักษณะเด่นอย่างหนึ่ง เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งครับ อ้าว ต้นแรกครับ ให้พี่น้องเบิ่งตรงนี้ พี่น้องเห็นนี่คือการปลูกในวงท่อนะครับ วงท่อซีเมนต์ ซึ่งเป็นวงท่อที่เหลือจากน้ำส้างครับพี่น้อง มันเหลืออยู่ท่อหนึ่งก็ลูกชายกึ่งมาเอาดินใส่แล้วก็ผสมกับพวกปุ๋ยคอกในนิดๆหน่อยๆ เสร็จแล้วก็เอาหมากทุเรียนมาปลูก ความสูงก็สูงจากพื้นประมาณจัก 40 ถึง 50 เซนติเมตรนะครับ เพราะว่าบริเวณตรงนี้มันเป็นที่ต่ำนะครับ ส่วนใหญ่ต้นหมากทุเรียนที่เราปลูกแล้วมันเป็นหยังคือตาย สาเหตุที่มันตายหลักๆก็คือในกรณีที่อยู่ในดินปนทราย หรือดินที่มีทรายผสม ส่วนใหญ่ฤดูฝนมามันจะมีความชื้น มีความแฉะ น้ำจะขัง แล้วบัดนี้ฮากบักทุเรียนมันแช่น้ำแล้วมันก็จะตายนะครับ นี่คือปัญหาใหญ่ นั่นวิธีแก้ที่มันรอด เห็นกับตาเลยก็คือยกพื้นเนี่ยมันสูงขึ้นมาประมาณจัก 40-50 เซน โดยวิธีการใส่ท่อนะครับ เดี๋ยวมันจะมีอีกวิธีหนึ่งยกพื้นจั่งใด นอกจากบ่ใส่ท่อ ก็จะมีอีกวิธีหนึ่งที่เฮายกพื้นโดยบ่ต้องใส่ท่อนะครับ อันนั้นก็รอดคือกัน แล้วก็ต้นงามกว่านี้ครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่ง เบิ่งต้นนี้ก่อนครับ ต้นนี้สูงประมาณจัก 3 เมตรกว่าๆแล้วครับ ประมาณจัก 3 เมตร 50 อันนี้ก็เป็นฝนที่ 3 แล้ว เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งนะครับ ซึ่งต้นนี้รู้สึกว่าภูมิใจกับมันแฮงนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะเหลือบ่หลายนะครับ ผมปลูกประมาณจัก 40-50 ต้น แต่ก็ตายไปเหลือประมาณเกือบ 10 ต้นนะครับ ไอ้ที่มันเหลือนี่ก็คือลักษณะเด่นๆจังซี่แหละครับ อันนี้คือต้นที่ 2 ครับพี่น้อง ต้นนี้ก็งามครับ ปลูกไล่เลี่ยกันประมาณเดือนหนึ่งครับ ไล่เลี่ยกันประมาณเดือนหนึ่งกับความสูงกับประมาณเดียวกัน แต่ว่าทรงพุ่มค่อนข้างจะโอเค สาเหตุที่มันทรงพุ่มดีกว่าต้นแรก เกิดมาจากนี่ครับ พื้นฐานมันอยู่ตรงนี้ พื้นฐานมันเกิดจากถัง เกิดจากกองขยะครับ <laughs> บริเวณตรงนี้เมื่อก่อนปลูกนะครับ มันจะเป็นกองขยะ ซึ่งเอาพวกใบไม้เศษหญ้ามากองถิ่มกันไว้ เพราะว่ามันบ่มีหม่องเก็บก็เลยมากองถิ่มไว้ วันดีคืนดีเฮาก็เผา มันก็จะมีฝุ่นไฟ มีฝุ่นไฟมีถ่านมีหยังอยู่แน่ ก็เลยมาเห็นว่าดินมันอุดมสมบูรณ์ตรงนี้ก็เลยเอาหมากทุเรียนมาปลูก ซึ่งตรงนี้ครับมันจะมีความสูงขึ้นจากพื้นประมาณจักศอกกว่าๆนะครับ เป็นลักษณะกับก้นกระทะ กระทะคว่ำนะครับ เอาหมากทุเรียนมาวางลงบ่ได้ขุดหลุมเด้อพี่น้อง เอา ถุงหมากทุเรียนมาวางลงแล้วก็เอาดินกลบ เอาดินกลบเสร็จแล้วก็เอาพวกฟางพวกใบไม้ขยะ มากลบเหง้ามันแล้วก็หดน้ำเข้าไป สุดท้ายมันใหญ่ <laughs> มันใหญ่มันบ่ตายครับ อุดมสมบูรณ์ขึ้นมาเนี่ยครับ ค่อนข้างจะงามนะครับ กิ่งก้านก็ค่อนข้างจะโอเคเลย บอกว่าปลูกต้นหมากทุเรียนนี่พยายามอย่าเอาพวกขยะมูลฝอยหรืออะไรหยังมาคูนเหง้ามัน มันจะเกิดเชื้อราเฮ็ดให้ฮากมันเน่าแล้วก็จะตาย อันนี้ผมการันตีได้เลยว่าผมใส่ขยะมูลฝอยเห็นไหมครับใบไม้เศษใบไม้ถ้าเป็นฤดูหลังเก็บเกี่ยวก็จะเอาพวกฟางมากองสุมก็ไว้ตรงนี้ ตรงนี้มันก็จะเป็น ปุ๋ย เป็นปุ๋ยของต้นไม้นอกจากรักษาความชื้นแล้วเมื่อมันย่อยสลายมันก็จะเป็นปุ๋ยต้นไม้เฮ็ดให้ดินอุดมสมบูรณ์เห็นไหมครับต้นไม้มันงาม นั่นส่วนหนึ่งที่พิสูจน์ได้ว่าการเอาพวกใบไม้เอาขยะมูลฝอยมาถมเหง้ามานี่ โอกาสที่มันจะ ฮากติดเชื้อราตาย ก็บ่ทันได้เห็นนะครับ อันนี้พิสูจน์ได้แล้วว่ามันผ่านนะครับ สรุปง่ายๆว่าลักษณะที่เฮ็ดให้ต้นทุเรียนสองต้นนี่มัน บ่ตายมันรอดตายแล้วมันโดดเด่นกว่าหมู่ก็คือหนึ่งครับผมปลูกในที่สูง ปลูกในที่สูงก็คือหนึ่งปลูกในกองขยะที่มันมีลักษณะความสูง ฮากบ่แช่น้ำครับ อันที่สองก็คือปลูกตรงท่อนะครับ ตรงท่อตรงนั้น ยกพื้นขึ้นสูงประมาณ40-50 เซนติเมตร ฮากมันบ่อมน้ำในช่วงฤดูฝน นะครับ มันก็เลยเฮ็ดให้มันรอด อันนี้คือสาเหตุที่หนึ่งนะ คิดว่าน่าจะ อันที่สองคือบริเวณตรงนี้มันอยู่ใกล้น้ำครับเฮาหดน้ำยามมื้อเช้ามื้อแลงหรือมื้อละเทื่อหรืออาทิตย์ละประมาณ2เทื่อ3เทื่อถ้าเฮาคุ้มหญ้าคุ้มดินไว้ได้ดีก็อาจจะเป็นอาทิตย์ละ2เทื่อ3เทื่อต้นมันใหญ่แล้วบ่เป็นหยังแต่ว่าต้นน้อยๆก็ต้องหดคู่มื้อนะครับ ก็คิดว่า ปัจจัย2อย่างนี้เฮ็ดให้มันรอดนะครับ คือปลูกสูงแล้วก็ดูแลด้วยการรดน้ำสม่ำเสมอ ไอ้ที่มันตายนะครับ ส่วนใหญ่ที่ผมปลูกไว้40-50ต้นที่มันตายนะก็เกิดจากว่า หนึ่งแหละลืมรดน้ำ <laughs> มันอยู่ไกลน้ำบางเทื่อสายยางไปบ่ถึงลืมมื้อสองมื้อ หมากทุเรียนนี่นะครับ ถ้าหากว่ามันได้เหี่ยวแล้วเอาคืนยากครับ ถ้าขาดน้ำแล้วเหี่ยวแล้วเอาคืนยากบอกตรงๆเลยครับ ถ้าถูกลวกแล้วเรียบร้อยครับ นั่นน้ำก็เป็นปัจจัยสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ ครับนี่ก็คือตัวอย่างต้นทุเรียนที่ผมปลูกในดินปนทราย ดินบ้านๆเฮาแต่ว่ามันรอดนะครับ เอามาให้พี่น้องเบิ่งเพื่อยืนยันว่ามันปลูกได้ มันขึ้นกับการบริหารจัดการนะครับพี่น้องผู้ใดสนใจอยากปลูกทุเรียนอยากแก้มือใหม่ซื้อมาหลายเทื่อแล้วปลูกแล้วบ่รอดลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่หาทอจังซี่ก็ได้ มาปลูก หรือหากว่าบ่อยากลงทุนก็คูนดินให้มันสูงขึ้นจักนิดนึงนะครับลองปลูกลองเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ เพื่อพิสูจน์ว่ามันจะรอดหรือมันจะบ่รอดนะครับ ขอบคุณทุกท่านหลายๆที่ติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ